การติดเชื้อ HIV เนี่ยถ้าติดแล้วเนี่ยถ้าคนไข้ดูแลร่างกายให้ดีนะทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะบวกกับความสะอาดนะคะเรื่องความสะอาดแล้วก็เรื่องอาหารที่ให้เพียงพอเนี่ย การภูมิคุ้มกันถ้ายังดีอยู่ร่างกายก็จะอยู่ได้เหมือนคนปกติเนี่ยนะคะนั้นอาหารจะมีความจำเป็นอย่างยิ่งในผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะคะใน HIV คือจริงๆเนี่ยเมื่อผู้ป่วยเนี่ย HIV แล้วเริ่มมีการติดเชื้อและแสดงอาการนะคะส่วนใหญ่ผู้ป่วยก็จะเริ่มมีอาการเบื่ออาหาร ภูมิคุ้มกันเนี่ยต่ำลงจนติดเชื้อได้ง่ายอาหารต่างๆที่ทานในช่วงนั้นอาจจะเป็นอาหารเบาๆนะคะซึ่งอาจจะเรียกว่าทำตามภาษาทางโภชนะบำบัดก็คืออาหารอ่อน นะคำว่าอาหารอ่อนเนี่ยก็หมายถึงอาหารที่รสไม่จัดอย่างเมนูอย่างสมมติถ้าเกิดเป็นแผลในปากปุ๊บเนี่ยนะคะก็อาจจะมีพวกสาคูแคนตาลูปนะเพราะเม็ดสาคูเองเนี่ยก็จะทำให้มีเย็นๆนะคะแล้วก็ สามารถที่คนไข้เนี่ยทานกลืนได้สะดวกนะไม่ต้องไปเคี้ยวมากในช่วงนั้นนะคะสารอาหารอีกอย่างหนึ่งในช่วงที่คนไข้ติดเชื้อเนี่ยที่สำคัญที่มักจะลืมก็คือซิงค์นะคะซิงค์ก็คือสังกะสีช่วยในการรักษาแผลนะในช่วงนั้นเนี่ยคนไข้บางทีขาดทั้งซิงค์แล้วก็มีอีกแร่ธาตุตัวหนึ่งก็คือซีลีเนียมนะที่สำคัญในกลุ่มคนไข้พวกนี้ซึ่งทั้งซิงค์ทั้งซีลีเนียมเนี่ยก็จะพบอยู่ในพวกธัญพืชต่างๆนั้นในช่วงนี้คนไข้ของเราเนี่ยหรือผู้ป่วยที่ติดเชื้อเนี่ยอาจจะเป็นข้าวต้มธัญพืชนะซึ่งอาจจะบดพวกเนื้อสัตว์ลงไปนะคะหรือในกรณีที่นั่นอาจจะเป็นเยลลี่นะแล้วก็เสริมด้วยพวกไข่เดี๋ยวนี้เขามีไข่ผงบ้างมีพวกผงโปรตีนบ้างเราอาจจะเสริมลงไปนะคะ ในพวกเยลลี่เพื่อให้ได้ทั้งโปรตีนแล้วก็พลังงานแล้วก็กลืนได้ง่ายในช่วงนั้นคนไข้ที่เป็น HIV เนี่ยภูมิคุ้มกันเขาบกพร่องอยู่แล้วงั้นอาหารพวกหมักดองเชื้อโรคที่อาจจะดูแล้วไม่เป็นอันตรายในกลุ่มพวกนี้ถ้ากินเข้าไปก็อาจจะเกิดอันตรายได้ดังนั้นเนี่ยกลุ่มที่หมักดองเราก็พยายามให้หลีกเลี่ยงนะคะกลุ่มที่บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดแก๊สนะคะอย่างเช่นพวกกระหล่ำปีไม่ให้ทานมากนะคะ บวกกับอาหารต่างๆเนี่ยคงต้องสะอาดอย่างที่บอกเน้นเรื่องความสะอาดนะหรืออาจจะมีอาหารทางการแพทย์นะที่เขาใช้กันเพื่อเพิ่มโปรตีนแต่ถ้าเผื่อคนไข้ยังทานไม่ได้อยู่เลย แพทย์ก็อาจจะพิจารณาในการให้ที่เรียกว่าอาหารทางสายให้อาหารอย่างวันนี้เราพูดถึงคนที่ติดเชื้อ HIV เราก็จะเน้นเป็นพิเศษในกลุ่มอาหารที่เป็นโปรตีนอาหารที่เป็นพลังงานความสะอาดนะไม่หมักดองไม่ว่าท่านจะเป็นโรคอะไรก็ตามนะคะ ทานอาหารให้ถูกต้องกับโรคที่เป็นนะพยายามทานในสิ่งที่นักโภชนาการนักกำหนดอาหารในโรงพยาบาลแนะนำให้ท่านนะท่านก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ต่อสู้กับโรคนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือในช่วงที่ติดเชื้อ HIV แต่ยังไม่ถึงขนาด ภูมิคุ้มกันแย่เนี่ยก็ต้องกินอาหารให้ครบพยายามหมั่นออกกำลังกายนะแล้วก็ พยายามทานอาหารที่ไขมันน้อยๆนะคะน้ำตาลไม่ต้องเยอะนะคะมีการเดินออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหาร เน้นในเรื่องของทานพวกหมวดเนื้อสัตว์พวกธัญพืชนะพวกถั่วต่างๆให้ครบปลานี่คือสิ่งที่ดีนะปลาเนี่ยจะมีน้ำมันที่เรียกว่าโอเมก้า3น้ำมันปลาปลาบ้านเราเองปลากรายนะคะปลาทูแขกนะปลาพวกนี้เองเนี่ยก็จะมีแหล่งของน้ำมันปลาเช่นเดียวกันกับ ปลาแซลมอนแต่อาจจะน้อยกว่าเขาก็หลักการก็คือให้ทานปลาเนี่ยสัปดาห์หนึ่ง 2-3 ครั้งขนาดก็อาจจะเท่ากับฝ่ามือตัวเองให้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งก็จะได้กรดไขมันโอเมก้า3ซึ่งลดการอักเสบได้นะคะเพราะว่าเวลาคนไข้ HIV บางทีจะปวดตามข้อนะคะนี่ก็จะเป็นอันหนึ่งแล้วก็เน้นในเรื่องอย่างที่อาจารย์บอกทานธัญพืชเพื่อให้ได้ซิงค์กับซีลีเนียมให้ได้ ค่ะ